ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຊົ້ານີ້ແມ່ນເຮົາຈະອອກເດີນທາງໄປທີ່ຫ້ວຍຊາຍເນາະທຸกคนเนาะ แต่จุดหมายปลายทางของเฮาแม่นอยู่ไชยะบุรี และตอนนี้เฮาก็ฮอดบ่อนยากแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห เป็นหลุมเป็นบวกเลยบ่ฮู้ว่าเฮาสิผ่านไปได้บ่
บ่เข้าบนเลิกแม่บ่ต้องเข้าเบิ่งหัวมันจม
บ่แม่นน้ำเด้เนาะ
ทางเลย เออเออทางเลย ทางนี่แหละ
ปึ้ม three ปึ้ม เมื่อกี้ลุงเล็กสองดิ
คันแต่ค่อยๆนิ่มๆนี่ค่าเด้นะเอิกมันครับ
บ้านจ้ะ
เช็ดลีนเช็ดลีน
อันนี้นี่เคยแม่เด้
บ่น้ำของเรา น้ำ น้ำโน่บ่
พอดีของเรานี่เราพอดีตื่น
คุณแม่เฮาอยู่ไส
เดี๋ยวนี้เฮากำลังสิขามถ้าบักอย่างไรคุณเขาเอิ้น
ทาบักอันปากทาก่อนตื่น
เออ
บ่ได้ชื่อน้ บักปากทาก่อนตื่นนี่โชเฟอร์รถมือนี้นะเปลี่ยนกันคุณลุงกับคุณ
นี่
ใบโมคูลเนาะ
ไอ้หอดก่อนตื่นแล้ว
ก่อนก่อนตื่นแล้วตอนนี้นะเขาออกเดินทางแต่ห้าโมงเช้าเลย
อืมเดทนี้
มาฮอดพี่ตอนนี้เบิ้ง
สิบเอ็ดโมง
พอดีหาคัน
สิบสองโมง
เขาจอดสอง
พอดีสิบสองโมงยังสิบมาฮอดนี่
เบื้องนี่สองคันเบื้องนี่สองคันเขาเขากลางเคิงเลย
ออกแต่หาโมงเช้า
อันนั้นแม่น
ออกจากเมืองเมืองมาหาโมงเช้า เดี๋ยวรถขึ้นอ่าเรือเนาะ เพื่อสิข้ามทาบักนี่ไปทางก่อนตื่นทางพุทธเนาะ
ส่ง
ก่อนตื่นยัง
เอาสีเดินทางไป
ก่อนตื่นยังแม่นแขวงบ่แก้วเทื่อ
เมืองปักพาเออเมืองปักพา เราสิเดินทางไปยังไสยะ
จ้า
เพื่อที่ว่าจะไปรับใบประกาศ ท่านหมอคำไซเปลี่ยนอาชีพแล้ว
อ้าย
เจราซี
เออไปเป็นคุณตำรวจแล้วจ้า
ຕອນນີ້ເຮົາจิขึ้นเรือแล้วทุกคน เฮาอาจจะได้ไปลงคน แรกเลยเนาะ เพราะว่าเฮาขึ้นคนสุดท้าย
กวางฝุ่นของอายมันนะ ตั้งแต่เมื่อคืนยามา ยังนะ
มันกำลังออกอ่ะ
โอ้
อาโนโน เป็นยังไงอาโนโน
น้ำพองมันบ่ใหญ่มันคือจะไหลแน่
ว้าวไปกันเลย
ท่านถ้าหากว่าขัวแล้ว
ถ้ามันเมาหลดตัวนี้นะมันมันหลีจะเบิ่ง
จูบมีเรือนี่ก็บ่ได้แล้วนั่นหมอ
นี่เคลื่อนที่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วเอาเสื้อน้องละเอาเสื้อน้อง นี่ไปแล้ว
เอาบ่ที่ขามมานั่นเด้อ อันนี้พอบอลเขาขุดคำมาแล้วเขาป่านเอามาหินป่านที่นั่น จะนั่นเป็นแนวนำเขาย่างไปฮอดพุ่นแล้วบ่ หากอยู่ลุมเขาที่จอดเลยนะ เขาขุดคำอ่ะนะเขาจกใส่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 แล้วเขาก็ย่างไปเลย ไปฮอด เขาเขาป่านแล้วก็บ่ให้น้ำไหลแห้ง
ติด
แล้วเขาก็จังไปขุดเอาอยู่บน
เนาะ
ลุมล้างแต่มันจะไปออกก่อน
บายบาย ไปแล้วเด้อ
ไอ้บ้า เออดีใจแห้งแล้วค่ะเออ
ว้าว
เจ้าก็เจ้งตั้งก็เจ้ง
พูดจากที่อยู่บนนั้น
เนี่ย
มา ตรงนี้
นอนตื่นมาแล้วดีใจ
ไป ขัวยังใส่บ่ได้เทื่อ
พวกนั้นนอนครัวน้ำมันแห้งนั่นแหละครับ
อืมอืม
ตอนนี้เราแวะ
เป็นเป็นที่
พลัง อยู่ห้าง
เป็นที่
คิวรถ
เป็นที่
มากินข้าวเปียกกับคุณแม่แล้วก็
อันนี้ก็หาคนละ
คุณป้า
คนมีหลานเลย บ่มาบ่บ่บ่มาบ่บ่มา เออแล้วมา
เดินทางกันต่อเนาะ จุดหมายปลายทางของเราคืออยู่ที่ใดบ่รู้ คุณแม่นอนหลับคุณป้านอนหลับ
อ่า
จุดหมายปลายทางเราอยู่ไสคุณแม่
อ๋อตัวแขวงไชยะเลยเทศบาลแขวง
โอเคไปกันเลย
เทศบาลแขวงไชยะ
ก่อนตี
บ่ได้โทรหาอ่ะ
อ้ายบ่บ่ได้อ้ายบ่รับเพิ่นเฟซ แต่ว่าตู้เก่านี่รับอยู่แต่บ่ได้ใช้
ไป ลง
เอาสิบอกไว้เผื่อลูกลืมเนาะอันนี้แม่นบ้านหยังก็
บ่บ่บ่
อันเมืองเชียงฮอนหวะ
แม่
เมืองเชียงฮอนไปหาเมือง
เมืองเชียงฮอนไปหาเมืองเงิน
เมืองเงิน
เออ
ว้าว
ลอยผู้ตอนห้า
อ่า โลนหมดหน่วยผู้ ตัวได้ก็โลนหมดเลย บ่เห็นต้นไม้เลย
ไป
อันตอนตอน
อ่า โหลนหมดเลย
ยังไม่
ฮอต
我们这个
อ่า ดู อยู่เทิงเขาก็ยังขึ้นไปได้เนาะ
เขาเห็นทางไปได้
ผมพูดที่ไทยนะ
ต้นไม้บ่เห็นเลย
มามาพอไหม
บ่มีเลย
อันนี้เขาปลูกหยังอะเขาถางเนี่ย
เขาถามเขาปลูกอ่านมะเขือ
เอามาเจนอะไร
โอ้ย
ปลูกมันต้นปลูกมะเขือ
เออ
ไม่ใช่
โลดแท้โลดมาเลยบ่เห็นหยังเลยอะต้นไม้บ่เห็นจักต้นเลย
เออพูดชอบมัน
ฝีมือคนเฮานี่แหละ
ตามแหละอ่ะ
ได้แล้ว
ตามตามเป๊ะๆเด้เป๊ะๆเด้
เขาเนาะคิมเอาข้างหน้ามันเขากินหามาให้แม่
เลือกเอาแล้ว
ปลา
มาเห็นละ
อันนี้อันนี้เอาอันนี้อันนี้
นี่เขาขายปลาธรรมศาสตร์
ปลาเออปลา
สองอัน
อ่า
สองไม้สี่สิบ
ประมาณสี่สิบ
เอาจักไม้
เบิ้งตัวนั้นเอามาเบิ้ง
เล
รุดก็ได้อ่ะ
ย
บ่
เย
<laughs>
้
เอาจักไม้
ข้างทาง
เอาทั้งหมดเนี่ยเอาเนี่ยเอาอะไรเออเอาหมดเนาะ
มัน ปลาธรรมศาสตร์แม่นบ่นี่
เจ้าปลาธรรมชาติ
เอาหมด
ปลาห้วยอ่ะ
บ่มีถุงยางอ๋อ
หาแนวใดนี่
เอามอง
นี่ถูกยางอยู่เลย
เอามอง
เอามอง
เอ่อตัวตี
บ่บ่ตัวเฮากันตัวเฮาบาปโอ้
ผมไม่โกหก
เออ
อ๋อ
แม่นนะแม่นเอาเนาะบดีตัวได้เนาะ
เนี่ย
เออกระทำตัวเฮาบาป
ไก่คิม ปิ้งเท่าใดก็
ปลายังนี่บ้านจะเอิ้นปลายังนี่
อันนี้หมดนี่แปดสิบพัน
ประจาด
โอ้เอาปีเดียวเท่านั้น
ปลาจาดอ๋อแม่นเลยบ่เนี่ย
ฮะ
เมื่อเอา
ปลาจาด
แม่น
ก็มันพอเลย
เอา นี่นี่แหละ
แม่นเนาะ
เอาก็มันพอแล้วเอาแต่เดียว
เฮาว่าไปคิดอินเดีย
ปลาเค็งก็ได้ปลาจาดก็ได้
เอาก็มันพอ
เอาซ้ำนี่ก็พอแล้ว
ก็เอาหมดนี่แหละ
เออ
เอาต้องหอก็ได้นะ
มีเอาถุงยางก็ได้ขั้นมีน่ะเออได้ถุงยางไหมเขาก็มีเนี่ย
อืมมีถุงยางด้วย
อ่าคิม
ใส่ถุงยางเอา
อ่าเป็นตาเซฟสุดป่าธรรมชาติทุกคนบ่เทพบอกว่าบ่ได้กินเลย
หอมอยู่
แม่น
ถ้าได้คิมเบอรี่
เจี๊ยบ
เมื่อนี้เท่าได
เป็นแหล่แหล่แหล่สิบพันกีบ
ใช่ไหม
แปดสิบพัน
เออ
เออโอเค
เออสิบพัน
อ่ะเปิด
อาหารข้างทาง
เจี๊ยบ
ขอบใจเด้อ เอ
อร่อยนะ
้ย
เจี๊ยบเย้
อาหารธรรมชาติ
เลย เจี๊ยบมันดีใจ
อันนี้อะไร อุ้ยเข้ามาในตัวเมืองแล้วแบบ
เออ
สว่างสวย
เออ
มาในตรงแผงเลย
ตอนแยกกันนั่นนี่เราตอนแยกวงเวียนเนี่ย
นี่ นี่ ว้าว สร้าง
บ้านพักอยู่แถวอันมมหันอยู่แถวได้วางอยู่ซองเนี่ย
ไป ในตัวเมืองเลยอ่ะ
ไปแสงสี
อืมคุณแม่ มื้อนี้เรานอนแยกเนาะ
แยกคนละเตียง
ใช่แล้ว ว้าว อันนี้แม่นเฮือนพัก
งานพักบนวง
บุญวงเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าสะอาด นี่ มีผ้าเช็ด
ใช้ได้อยู่
ใช่แล้วก็เสื้อ
ราคาเท่าได้ก็อีลงมา
ฮะ
ราคาเท่าได้ก็ สองแสนห้าเนี่ย
น่าจะแม่น นี่ผ้าห่ม ห่มนอนถือว่าสะอาดเลย มีผ้ากางอีก อุ้ยบ่อะตู
น่ะ
เพื่ออันละ ดีแต่เบิ่ง
โจรอากาศละ
นี่ นี่
มาไปอัดนะ การขโมยแล้ว
โอ้โห ครบจบนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวน้องครีมขอตัวไปตลาดก่อน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชม